เย่เฉินตะลุยแดนมังกร หัวมังกร By Double Circle บทที่ สี่พันห้าร้อยสิบสี่ ในเวลานี้ จงหยุนชิว แม้ว่าขาของเขาจะอ่อนแอจากความหวาดกลัว แต่เขาก็ยังมีความฟุ้งซ่านอยู่ในใจ นั่นคือ เย่เฉินฆ่า หงหยวนซาน วันนี้ หรือส่ง หงหยวนซาน ไปยังซีเรีย ในกรณีนี้เขาจะสามารถทิ้งระเบิดเวลาของหงหยวนซาน อย่างสมบูรณ์ พระเจ้ารู้ว่าผมที่จงหยุนชิว สูญเสียไปมากแค่ไหนเพื่อกำจัดหงหยวนซาน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แม้ว่าเขาจะมีมูลค่าสุทธิหลายหมื่นล้านดอลลาร์ฮ่องกง แต่เขาไม่สามารถทำอะไรกับพลาสเตอร์หนังสุนัขของหงหยวนซานได้ ในสถานที่เล็กๆบนเกาะฮ่องกง มีสมาชิกเป็นพันๆคนของหงเมิน ถ้าเขาอยากจะเสียหน้ากับจงหยุนชิว จริงๆก็ไม่สามารถป้องกันจงหยุนชิวได้ ยิ่งไปกว่านั้น เขายังมีประวัติศาสตร์ผิวดำอยู่ในมือของหงหยวนซาน ถ้าหงหยวนซาน เย็นชา เขาก็จะเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สำหรับการเฆี่ยนตีที่ลูกชายของฉันได้รับในวันนี้นั้นแทบจะไม่สำคัญเลย อย่างไรก็ตาม เขาไม่เคยคิดฝันว่าเย่เฉินไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยเขาไปเลย หมื่นล้านดอลลาร์ในสิบปี ซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้ทรัพย์สินปัจจุบันของเขาหมดไปเท่านั้น แต่ยังรวมถึงผลกำไรในอนาคตของเขาล่วงหน้าด้วย เขาพูดด้วยความตื่นตระหนกคุณเย่ ฉันอยู่ที่นี่ ฉันไม่ได้ทำให้คุณขุ่นเคือง เย่เฉินถามเขากลับว่าคุณโกรธเคือง หรือไม่ลูกชายของคุณจะฆ่าฉันก่อนวันนี้ และเธอพบหงหยวนซาน เพื่อฆ่าฉันในภายหลัง ทั้งพ่อและลูกชายของคุณต้องการชีวิตของฉัน ดังนั้นคุณบอกฉันว่าคุณไม่ได้ทำให้ฉันขุ่นเคือง ฉัน ฉันจงหยุนชิวพูดไม่ออก ลังเลอยู่นาน และพูดด้วยความตื่นตระหนกว่าคุณเย่ แม้ว่าฉันจะทำให้นายขุ่นเคือง คุณก็ทำไม่ได้สิงโตเปิดปาก มันจะมีราคาสิบพันล้านดอลลาร์สหรัฐในสิบปี หรือไม่นี่คือเกือบแปดหมื่นล้านดอลลาร์ฮ่องกง เย่เฉินพูดอย่างเย็นชาฉันพูดกับเธอ หรือเปล่า นี่จงหยุนชิวพูดไม่ออกชั่วขณะหนึ่ง ด้วยใบหน้าเศร้า เขากล่าวว่าอะไรคือความแตกต่างระหว่างคุณกับหงหยวนซานกับฉัน เย่เฉินมองไปที่หงหยวนซานและพูดด้วยรอยยิ้มว่าฉันได้ยินคุณ ลูกทูลหัวของคุณเห็นว่าคุณสูญเสียอำนาจ และเขาไม่ได้รำคาญที่จะเรียกนายท่านอุปถัมภ์อย่าลืมเหตุผลที่คุณตกหลุมรักฉัน มือวันนี้เป็นเพราะเขาทั้งหมด หงหยวนซานเกลียดจงหยุนชิวมาเป็นเวลานาน หากเขาไม่ขอความช่วยเหลือจากเขาแล้วเขาจะขุ่นเคือง เย่เฉินเจ้านายที่แท้จริงของวังว่านหลงได้อย่างไร ตอนนี้เขาตกอยู่ในสภาพเหมือนนกแล้ว ต้องขอบคุณเขาทั้งหมด แต่เขาต้องการทิ้งมันไว้เบื้องหลัง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ หงหยวนซาน กัดฟัน และตะโกนด้วยเสียงเย็นชาว่าจงหยุนชิว ไอ้สารเลวที่เนรคุณ วันนี้ฉันโชคดีที่นายเย่ช่วยชีวิตสุนัขให้ฉัน คุณรอ ตราบใดที่ฉัน หงหยวนซาน ยังหายใจ ฉันจะไม่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น จงหยุนชิวตกใจมากจนโบกมือ และพูดว่านายท่าน ใจเย็นใจเย็นก่อนนายท่าน หงหยวนซานพูดอย่างเย็นชาว่าฉันไม่ต้องการพูดเรื่องไร้สาระกับคุณ คุณเย่ได้กล่าวไปแล้วว่าหากฉันต้องการใช้จ่ายเงินสิบพันล้านดอลลาร์ในสิบปี ฉันจะหาเงินให้คุณ หนึ่งพันล้านดอลลาร์ต่อปี ฉันต้องการให้คุณเสียเงิน ชีวิตของคุณ จงหยุนชิว แทบทรุดตัวลง ร้องไห้ และพูดว่านายท่าน เจ้ากำลังฆ่าข้า ปีละหนึ่งพันล้านเหรียญ เจ้าอาจฆ่าข้าได้ในตอนนี้ หงหยวนซาน มองไปที่เย่เฉิน และป้องมือของเขาว่าคุณเย่ แค่ให้ประโยคต่อไปกับฉันแล้วฉันจะฆ่าไอ้สารเลวที่เนรคุณทันที เย่เฉินยิ้ม และพูดว่าคุณมีน้องชายมากมายที่นี่ ในทางกลับกัน เขาเป็นเพียงเขาและลูกชายของเขา คุณสามารถฆ่าได้ถ้าต้องการ เกี่ยวอะไรกับฉัน หงหยวนซาน ตระหนักในทันที และพูดกับน้องชายทุกคนในทันทีว่าพี่น้อง ทุกคนประสบภัยพิบัติในวันนี้ ต้องขอบคุณนามสกุลจง นี้ ตอนนี้เขายังคงเล่นเป็นอันธพาล และต้องการกำจัด และทุกคนจะฆ่าเขาด้วยกัน เพื่อบรรเทาความเกลียดชังในใจฉัน เอาล่ะ ทุกคนเต็มไปด้วยความคับข้องใจ และไม่มีที่ระบายเมื่อคิดว่าพวกเขากำลังจะส่งไปยังซีเรีย เมื่อพวกเขาได้ยินคำพูดของหงหยวนซาน ทุกคนดูเหมือนจะเปิดใช้งานซอมบี้ทันที และรีบไปที่จงหยุนชิว อยากจะฉีกเขาออกจากกัน จงหยุนชิวตกใจ และโพล่งออกมาคุณเย่ โปรดยกโทษให้ฉันด้วย ฉันสัญญาในสิ่งที่คุณพูด ฉันสัญญาทุกอย่าง บทที่ สี่พันห้าร้ สิบห้า เย่เฉินขมวดคิ้วและถามเขาว่าถ้าคุณเห็นด้วยหรือไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน ฉันไม่ได้บอกว่าคุณต้องจ่ายเงิน มันเป็นพ่อทูลหัวของคุณที่ให้งานนี้ ถ้าคุณตกลงตกลง นายท่านของเจ้า จงหยุนชิว มั่นใจอย่างสมบูรณ์ เขารู้ว่าเย่เฉินปฏิบัติต่อนายท่าน หงหยวนซาน โดยตรงเหมือนถุงมือสีดำ งานสกปรกในการหาเงินจากตัวเองจะต้องทำโดย หงหยวนซาน พ่อทูลหัวของเขาในอนาคต และเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาในชื่อ เย่เฉิน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ เขาทรุดตัวลงในใจ และประณาม เย่เฉินว่าเป็นมารที่กินคน และไม่ขายกระดูก เงินหมื่นล้านในสิบปี นี่มันกำลังสูบฉีดตัวคุณชัดๆ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ เขาก็ทำหน้าบูดบึ้ง และขอร้องเย่เฉินว่าคุณเย่ โปรดลดจำนวนเงินให้เหมาะสม หมื่นล้านดอลลาร์ในสิบปีนั้นมากเกินไปจริงๆ ฉันไม่สามารถจ่ายได้เลย ห้าพันล้านดอลลาร์ในสิบปี ฉันแน่ใจนะว่าจะไม่มี มีปัญหาอะไร เย่เฉินกล่าวว่าจงหยุนชิว ฉันได้ตรวจสอบสถานการณ์ของคุณแล้วก่อนที่ฉันจะมาที่นี่ ทรัพย์สินภายใต้ชื่อของคุณตอนนี้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างน้อย หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์ฮ่องกง และธุรกิจของคุณกำลังไปได้ดีในขณะนี้ และรายได้สุทธิประจำปีของคุณ กำไรก็ดีเช่นกัน เงินหลายพันล้านเหรียญฮ่องกง ดังนั้น การมอบเงิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ให้กับพ่อทูลหัวของคุณทุกปีไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับคุณเลย แม้ว่าคุณจะนำเงินจำนวนนี้ออกไป คุณก็ยังมีชีวิตที่ดีได้ เมื่อพูดเช่นนี้แล้ว เย่เฉินก็หยุดเล็กน้อย และพูดอย่างเย็นชาว่าดังนั้น ฉันขอแนะนำว่าอย่าเป็นคนขี้เหนียว เงินเป็นสิ่งที่ดี แต่ต่อหน้าโชคชะตา มันเป็นเพียงสิ่งภายนอก เมื่อจงหยุนชิวได้ยินเรื่องนี้ เขารู้ว่าเย่เฉินไม่สามารถทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นได้ง่ายๆ หมื่นล้านภายในสิบปี ดูเหมือนไม่มีทางหนี มิฉะนั้น หงหยวนซาน ซึ่งเต็มไปด้วยความโกรธสามารถฆ่าตัวตายได้ร้อยครั้งโดยปราศจากการกระทำของเย่เฉิน ในเวลานี้ เย่เฉินพูดกับหงหยวนซาน อีกครั้งว่าหงหยวนซาน จากนี้ไปคุณเป็นผู้จัดการการระดมทุนของวังว่าหลง และแบกรับภาระงานในการระดมทุนสำหรับวังว่าหลง แต่ช่องทางการระดมทุนของคุณฉันขอแนะนำให้คุณใส่เท่านั้น ถ้าคุณฆ่าลูกชายคนเดียว ตราบใดที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิด ถ้าลูกน้องของคุณปฏิเสธที่จะเชื่อฟังคำสั่งของคุณ หรือถ้ามีคนต้องการจะฆ่าคุณ ฉัน เย่เฉิน จะไม่ยืนเคียงข้าง หงหยวนซาน รู้ว่าเย่เฉินกำลังจะช่วยเหลือตัวเอง มิฉะนั้น เมื่อเขาสูญเสียการควบคุมหงเมิน หรือถูกจ้างโดย จงหยุนชิว เพื่อต่อสู้กลับ เขาอาจจะไม่สามารถต้านทานได้ ด้วยคำพูดของเย่เฉินยังน้อยสมาชิกของหงเมินไม่กล้าทำอะไรเพื่อตัวเอง และจงหยุนชิวไม่กล้าทำอะไรกับตัวเอง แน่นอน เย่เฉินยังกล่าวด้วยว่านี่เป็นหลักฐานว่าเขาไม่ได้ทำผิดพลาด นี่ก็หมายความว่าเขาจะต้องไม่พึ่งพาวังว่าหลง เพื่อกลั่นแกล้งผู้อื่น อย่างไรก็ตาม นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับเขา ด้วยบทเรียนที่ลึกซึ้งของวันนี้ แม้ว่าเขาจะทำโปรไฟล์สูงในอนาคต เขาจะไม่กล้าทำโปรไฟล์สูงอีก จงหยุนชิวก็สิ้นหวังเช่นกัน เขารู้ว่าในกรณีนี้ แม้ว่าเขาอยากจะฉีกหน้า หงหยวนซานก็เป็นไปไม่ได้ ถ้าฉันพูดก่อนหน้านี้ ฉันจะต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก จ้างคนมาต่อสู้กับหงหยวนซาน และออกจากเกาะฮ่องกงเพื่อพัฒนาที่อื่น และฉันก็ยังสามารถเก็บทรัพย์สินส่วนใหญ่ของฉันไว้ได้ แต่ตอนนี้ หงหยวนซานกำลังจะระดมทุนสำหรับวังว่าหลง และวังว่าหลงก็สนับสนุน ถ้าเขาต่อสู้กับเขา ฉันกลัวว่าวังว่าหลงจะไม่มีวันยืนเคียงข้าง พูดตรงๆว่าตอนนี้ เย่เฉินได้จัดตั้งชุดโซ่ซึ่งเชื่อมโยงถึงกัน และได้กำหนดตัวเองอย่างสมบูรณ์แล้ว ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงตกลงอย่างไม่เต็มใจ และพูดว่าคุณเย่มั่นใจได้เลย ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อระดมทุนในครั้งต่อไป เย่เฉินพูดอย่างเย็นชาว่าคุณบอกอะไรฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณพูดความจริงกับฉันไหม ฉันขอเงินคุณ หรือเปล่า ใช่ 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 จงหยุนชิวตบหน้าตัวเอง และสำนึกผิดอย่างรวดเร็วว่าฉันพูดอะไรผิดไป โปรดยกโทษให้นายเย่ด้วย หลังจากพูดจบ เขามองไปที่หงหยวนซาน และกล่าวด้วยความเคารพว่านายท่าน ไม่ต้องกังวล ฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่อระดมทุน ฉันจะไม่ปล่อยให้คุณอับอาย